เซ็นออมกับโฟกโฟกโฟกออมอันหนึงโฟกอันหนึงอะ
อันนี้คือสักขีพยานอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสีขาวตอนโฟกเห็นได้
สียังไม่ออก เอาเหรอขอโทษ พูดจีนไม่เก่งแต่จุ๊บจุ๊บนะเบบี
พี่ครับ
นี่ของใคร บีเหรอ
ไม่แน่ใจ
รองเท้าไม่เหลือเท่านี้ทำไมหนูเหลือเท่านี้
แปลว่า
คนนั้นไปไหนแล้ว
บ้างถือให้แล้วก็ได้
แต่ว่าพูดเยอะนะคะ
ไม่เป็นไรดีเลยพูดเลย ไลฟ์อยู่ครับ
ที่แบบคนรักมาพี่รู้สึกว่าเออเราเติบโตด้วยกันจริงๆอ่ะเวลาพี่เจออะไรพี่ก็จะถามว่าดูแต่มออะไรมออะไรตอนนี้อยู่มออะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หนูเคยจะเข้าเทคนิคการแพทย์เหมือนพี่ออมด้วย
เรียนอะไรอ่ะ
ตอนนี้เรียนวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ค่ะ
โอ้ยยากกว่าอีกนะ แต่ว่ามันก็ใช้ก็จริงๆเหมือนกายภาพเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์กับฟิสิกส์เหมือนกันเป็น bio กับอีกแล้ว
下个月是中国新年嘛？下个月中
สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันมาหรือยังคะ มานานยังคะ อะไรนะเพิ่งมาดูเหรอเอ้ยไม่เป็นไรถือว่าทันถือว่าทัน พี่แมรี่ไม่ต้องถ่ายเยอะชุดวันนี้มันไม่ใช่ <laughs>
ใช่ อันนี้ไลฟ์สดเหรออืม เลยเล่นเลยล่ะ ห้องอะไรอ่ะอ๋อ ขอ search แบบ
เกาหลี
เกาหลี안녕
하나 둘 셋
자 하나 둘 셋 안녕하세요
โยชิ
ได้ละ อันดับ
ได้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 เลยเลย
死了，你整个什么？
让他说中啊，
哦，
หมดตา
那那谁说？
หรือว่าเดี๋ยวตาโดน
เดี๋ยวตาแหวกตาแหวก
ไปถอดข้างเดียวไหมคะ
อ๋อให้มันเห็นความแตกต่าง
ใช่
น้อง
新年快乐
ครับ
เพื่อนอยากได้คำอวยพรตรุษจีน
คำอวยพรตรุษจีน
อ่ะเป็นภาษาจีนพอได้ไหม
ภาษาจีนเหรอ
新年快乐，天天开心。
เออ
一二三，
新年快乐天天开心เห็นไหมเก่ง
新年快乐，天天开心。
เก่งมาก
แล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
很มาก
มาก มากเก่งมาก
พี่ออมครับ พี่ฮันบอกคิดถึงครับ
还要什么嘛？还要什么？
คิดถึงเหมือนกัน
พี่ฮัน
ใช่พี่ฮันบอกคิดถึง
ไม่เจอพี่ฮันเลย
แล้วทำไมทำหน้าแบบผู้บี้
ไม่ก็ไม่เจอพี่ฮันเลยไง นานแล้วจำไม่ได้แล้วเจอกัน
พี่ฮันป่วย
ไม่สบายหรอคะโอ้ไม่เช้ารู้สึกมาเพราะมันเจ็บคอมากเลยเป็นไหม ใช่ไหมฝุ่นมันน่าจะหนาใช่ไหม
จะร้องไห้แล้ว
โอ้มันเจ็บ
พี่ฮันหายไวๆนะคะ
你想知道他会
โอ้พักหายใจก่อนเอาเอาแมสออกก่อนไหมเดี๋ยวหายใจไม่ทัน
เพื่อนถามว่าพูดภาษากวางตุ้งได้ไหม
กวางตุ้งกวางตุ้งต้องพูดยังไงอ่ะ
สอนได้นะสอนได้
สอนสอนได้ไหม
อ่ะอ่ะเขาสอนเขาสอน
อ่ะโอเค
你对他说的话，红茶绿茶，
红ชาโลชา
你对着看着他，
红ชาโลชา
菊花茶，
公发ชา
爱你爱到蒙查查，
ฮะ
爱你爱到
爱你
爱到蒙查查，
梦莎莎
พูดยากอะ
知道什么意思吗？
不知道
就爱他爱得不得了，
啊。
爱他爱他不行。
你你你你翻译短一点啊，你不要长啊，我也我也不会啊，你教他长啊。
就他爱他爱得不得了，爱他爱得不得了，
จ้างหนูเป็นแอดมินไหม
爱得头昏脑脑胀那种。
จะเป็นติ่งมืออาชีพ 难了，我เนี่ย难了。
นี่เขาเก็บ
อืมอะไรดี ดีใจ ดีใจที่ได้เจอนะ Repeat after me.
ดีใจ
ที่ได้เจอ
ที่ได้เจอ
นะ
นะ
ค่ะ Like nice nice to meet you.
อ่ายินดียินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้แบบ glad to see you.
อ่า
ค่ะ In Korea, uh what what did you say this word?
아, 만나서
만나서
반갑습니다.
반갑습니다.
One more
오케이. 만나서
반갑습니다.
반갑습니다.
ขอบคุณค่ะ
So shy.
<laughs> น่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ตกใจ
อะไรอะ
ใครถ่าย
ยึดอะไรอะ
พูดได้ไหม
แล้วค่ะ อีกอีกทีได้ไหมคะ one more time.
อ่าอันนี้เดี๋ยว 만나서
วันนาโซ
반갑습니다.
반갑습니다.
아.
ดีใจที่ได้เจอนะ
It's miss you too.
给他，
เดี๋ยวนะตรงนี้บ้างตรงนี้บ้าง
等他走先，等他准备走先。
น้องออมน้องออม
ค่ะ
เออขอกำลังใจให้ให้พี่ๆนักกายภาพหน่อย
อุ้ยก็ออมอาจจะไม่เคยได้ทำงานในสายนี้จริงๆเลย แต่ว่าออมเข้าใจความเหน็ดเหนื่อยของการเป็นนักกายภาพนะคะ ไม่ว่าจะสายไหนเลย ก็ขอให้พี่ๆทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้เขาเรียกว่าอะไร มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะสู้ๆค่ะ
加油！我也要录。
เอา
给他
รู้什么？
เชิญแล้วเหลือขาวขาวแล้วเหลือ
哦，
I every
不这样
I'm
哦，
อะไรนะ
好。
So I gave you one from Nepal, like with beads. Uh, yes, one is from Nepal, and uh, yes, and one is from Singapore.
ยืนได้ยืนเลย
哦，刚才录一个莫丁空啊。哇，阿公啊，好吧，
พี่อมแกะ
ไม่ใช่ 来，
ไม่
เอาสีน้ำเงิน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 นะให้พี่อมแกะเลยเอาสีน้ำเงิน
不是，你告诉他，我知道上次他那个说的那个菜了，是不是？哦啊，啊不，我不知道的，我你不是告诉我了吗？我说过，你喊他过来，你说我知道了。
เดี๋ยว
哦，上次啊，他说我不是问他，他忘了，应该不会忘吧？问一下。
不给不给你看。
不是ขอดูหน่อยสิเดี๋ยวบอกค่าหน่อยเสีย
就所以我说不给你看啊。
เห็นใครฉันไม่ให้เธอดู
他要求他给他看，我说我帮他回答，
อ๋อจ้ะจ้ะ
我听懂了。
จ้าคนไทย
คนจีน
คนไทยจ้า
จริงค่ะ 真的是，哦哦，喊他过来。
น้อง
哦哦，
ทุกคนคะเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมหน่อยนะคะทุกคนกลับหลังหัน
哎呦，sorry sorry。พี่คะ这是哪里特色的东西？来来来。哦哦哦哦，呃，那个是
อันนี้คือ
南宁。哦，你你你来讲，你来讲，你帮我讲。
เป็นของจากหนัง
ของ ของกินขึ้นชื่อเหรอ 然后我家离南宁最近。
คิดถึงเหมือนกัน
然后
มาไกลไหมผมไม่เชื่อสิ
酸辣酸辣的，这个很辣。
เป็นล่ะ
这个是呃呃不要不要撇不要不要撇撇啊要撇的哦，但是你喜欢吃辣的。
เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้อง
来到南宁吃更好吃哦。
อันนี้เราถ่าย
เอ่อน้องโพลารอยด์นะคะ
จริงเหรอ
Uh, on this day, I I
哦，
ของฝากจากหนัง
เออโอเคเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดอ่ะเอาก๋วยเตี๋ยว
อ๋ออ่ามีมี
อ๋อ
เป็นเป็นของของกินอ๋อเขาบอกว่าเขารู้จักกัน
แบบถ่ายรูปร่วมกับ ซื้อไทยมาค่ะลูก ซื้อไทยมาลูก นะครับ
ตาย
เยอะมากคนวันนี้ เอ๊ะติ่งออกอยู่แล้ว ใช่ เห็นแล้วไหม เห็นไหม
เห็น
ไม่เรา อุ้ยฝากถือได้ไหมคะ
อะไรค่ะ
มีคนเขาเขา แหมหนูขาดแค่งานเดียวเอง
เนี่ยโฟกโฟกก็มีเดือนละเดือนละงาน
เออใช่เดือนละสองงาน
เย้
เอา เย้ เย้ หนูก็ไปหลงหัวลำโพงอีกกว่าจะเข้ามาสามอันอะสามอันนะ
สามอันคืออะไร
สามแล้วก็ต้องรอแบบไฟสัญญาณด้วยนะประเด็น ขอบนี้นะ
ขอบคุณมากค่ะ รบกวนยาวเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
แกเอาขนมให้เขาเลย
หมดแล้ว
บ๊ายบายพี่ออม โอ้โฟกไหนอะขนมให้ใครเหรอ พี่เขาได้แล้ว
อีกรอบก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
เฮ้ยทำไมหัวใจไม่เลย
ไม่ได้จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
น้องจัมโบ้น่ารักนะคะ
จริงค่ะ
เฮ้ยเราไอ้นี่ซูมอยู่
โฟกหายไปไหนอะ ขอบคุณที่ช่วยถือนะคะค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
กันรอกันรอ
โฟกหายไปไหน บ๊ายบายบ้าน
ขอบคุณนะคะชุดไทยสวยมากนะคะ
ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะ
ไทยสวยมากนะ
ปิดแล้วนะ
สวยคนละ